ยืนอย่างเงี้ยนี่ปล่อยมันหลุดขึ้นมาทำยังไง
ครับคลิปนี้มาชมรถไฟยามบ่ายกันนะครับที่จุดตัดทางด้านใต้สถานีรถไฟบ้านคูบัวนะครับ ก็มีเหตุการณ์พลิกผันนิดหน่อยนะครับ <laughs> จริงๆตอนนี้นะครับที่สถานีรถไฟบ้านคูบัวนะครับ มีขบวนธรรมดาที่251ธนบุรีประจวบคีรีขันธ์นะครับ มาถึงแล้วนะครับ เมื่อกี้เจ้าหน้าที่ก็เตรียมมากั้นทางนะครับนึกว่า ขบวน251จะ เดินทางต่อไปเลยนะครับ แต่ที่ไหนได้นะครับกลับเป็น ให้เข้าราง2นะครับเพื่อรอให้ขบวนรถเร็วที่171วิ่งแซงนะครับ ก็จริงๆตามเวลาขบวน171ต้องมาก่อนนะครับแต่วันนี้ ขบวน171มีความล่าช้านะครับ ก็งั้นเดี๋ยวอีกสักครู่นะครับเราไป รอชมกันที่สถานีรถไฟบ้านคูบัวดีกว่านะครับ ครับตอนนี้ขยับมาอยู่ที่สถานีรถไฟบ้านคูบัวนะครับ ข้างหน้านี้นะครับ อัลสตอม4147นะครับ ทำขบวนรถธรรมดาที่251นะครับ ธนบุรีประจวบคีรีขันธ์ครับ ก็จอดรอในรางที่2นะครับ จริงๆมา ตามเวลาเป๊ะเลยนะครับ โอ้โหต้องจอดรอรถเร็ว171แซงนะครับ ก็น่าจะใช้เวลาประมาณสัก20 นาทีนะครับจากที่เช็คดูนะครับ ก็เห็นว่าขบวน171จะเข้าที่ราชบุรีประมาณ 15:42 น.นะครับ ตอนนี้ก็ 15:40 น.นะครับ แล้วก็กว่าขบวนรถจะออกมาอีกนะครับ ก็จอดรอนานเลยนะครับน่าจะประมาณ20 นาทีอย่างที่บอกเมื่อกี้นะครับ ก็เดี๋ยวมารอชมภาพบรรยากาศตอนขบวนรถเร็วที่171มานะครับ เอาครับเห็นแสงไฟมาไกลๆนะครับ ก็ นานๆทีนะครับจะเห็นภาพบรรยากาศแบบนี้นะครับรถไฟแซงกันนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการ หลีกกันซะมากกว่านะครับ ขบวนรถเร็วที่171นะครับเดี๋ยวกำลังจะแซงขบวนธรรมดาที่251รถเร็วที่171ก็ต้นทางกรุงเทพนะครับไปทางสุไหงโกลกนะครับ วันนี้ขบวนรถล่าช้าอยู่40 นาทีนะ เมื่อวานยัง รอเวลาออกที่ราชบุรีอยู่เลยนะครับ แต่วันนี้ล่าช้าอีกแล้วนะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับตอนนี้ก็ใช้ หัวรถจักร QSY ทำขบวนอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ เมื่อกี้ผมเห็นที่สถานีบอกว่า ขบวน251อาจจะต้องรอขบวน254อีก1ขบวนด้วยนะครับ โอ้โหถ้าเป็นอย่างนี้นะครับจอด แบบยาวเลยนะครับตั้งแต่ 15:26 น.นะครับ นี่ตอนนี้ 15:49 แล้วครับ ก็23 นาทีนะครับผ่านไปนะครับ ครับมาแล้วครับQSY 5205ครับนำขบวนนะ ไม่แน่ใจอย่างนี้จะไปหลีกกับ254ที่บตคหรือเปล่านะครับ ถึงให้ขบวน251รอนะครับ อันนี้นะครับ ตัวอาคารสถานีใหม่นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับแต่ว่า ชานชาลาก็ยัง ทำไม่เสร็จนะครับ แต่ตรงนี้มีความคืบหน้าแล้วนะครับ เริ่มเทพื้นข้างบนนี้แล้วนะครับ แต่ก่อนยังเป็นโครงอยู่นะครับ ไม่รู้เมื่อไหร่จะได้ใช้นะครับสถานีนี้นะครับ37 นาทีผ่านไปนะครับ ตอนนี้251ก็ยังจอดอยู่ที่บ้านคูบัวนะครับ ก็รอขบวน254นะครับเดี๋ยวจะหลีกกับ254นะครับ มาแล้วครับ วันนี้ใช้ฮิตาชิเลยนะครับ ธรรมดาที่254นะครับหลังสวนธนบุรีครับ ก็เป็นอีกหนึ่งขบวนนะครับ ใน3ขบวนนะครับที่จอดที่สถานีรถไฟบ้านคูบัวนะครับ ฮิตาชิ4514นะครับ โอ้โหสีเสือซีดหมดแล้วครับ พอมีหัวรถจักร QSY มาช่วยงานนะครับ เราก็จะได้เห็นกับ หัวรถจักรฮิตาชินะครับ ทำรถเร็วรถธรรมดาอะไรไป ทั่วถึงกันเลยนะครับ เดี๋ยวรอห่วงนะครับแล้วขบวน251ก็จะได้เวลาออกสักทีนะครับ40 นาทีนะครับโอ้โหจอดอยู่นะครับ ก็เป็นการรอที่โอ้โหมโหฬารมากเลยครับ ไม่น่าเชื่อนะครับจะต้องรอนานขนาดนี้นะครับ ทั้งหลีกทั้งแซงเลยนะครับวันนี้ เนี่ยครับความสำคัญของ รถไฟทางคู่นะครับ ซึ่งอีกในอนาคตไม่นานนะครับเราก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลงกัน ในมันยังทางเดียวอยู่นะครับก็จะต้องเจอแบบครับ ต้องจอดรอมีความล่าช้ากันนะครับ ก็คาดว่าถ้าเสร็จนะครับจะทำให้อะไร มีการเดินทางที่รวดเร็วและตรงเวลามากขึ้นนะครับ คลิปนี้ก็จากลากันไปก่อนนะครับขอบคุณทุกๆการติดตามและรับชมนะครับไปพบกันในโอกาสต่อไปครับสวัสดีครับ